กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้เนาะค่ะ อัดไปแล้วครึ่งหนึ่ง พอดีมื้อนี้บ้านแอดมีส่งสการเนาะค่ะ คุณยาย เสียงเพิ่นจุดดัง ก็เลยต้องปิดอัดใหม่ แต่แนวทางเข้าไปหลายเติบแล้วเนาะค่ะ ไปเบิ่งชุดเต็มสามเซียนเนาะค่ะ ลาวพัฒนา ให้พี่น้องแคปเอาเนาะค่ะ ของแอดงวดที่แล้ว เขาอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ติดบนล่าง 890 เข้า 9 FC 235 เข้า 2 วิ่งรูด 89 เข้า 9 ค่ะ ระวังให้ดีตรงนี้กอดกันออก 3 ตัวมาหลายรอบแล้วพี่น้องนะคะ ไปที่งวดนี้วางที่ 3 4 5 นะคะ FC 013 วิ่งรูด 3 กับ 6 38 39 68 69 3 ตัว 635 เนาะค่ะพี่น้อง ไปที่ของน้องต้าวาง 8 กับ 9 85 87 82 95 97 92 3 ตัว 984 น้องต้าพารวยเนาะค่ะ ไปที่ของเซียนสารคาม วางที่ 5 กับ 7 56 54 76 74 3 ตัวหางเดียวคือ 570 เนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ 3 เซียนแคปเอาค่ะ เด่นล่างเนาะค่ะพี่น้อง เด่นล่างงวดที่แล้วสูตรนี้เข้าที่เลข 2 ผลออก 62 เนาะค่ะ เด่นล่างสูตรนี้เข้าที่เลข 2 งวดนี้ได้ 5 6 7 ที่เด่นล่างชุดนี้ค่ะพี่น้อง 5 6 7 นะคะ นะคะ เด่นล่างโอ้ยปิวไปหมดแล้วลูกกีตาร์เก็บให้แม่หน่อย กีตาร์เก็บงานให้ก่อนเด่นบนสูตรนี้เดินยาวๆค่ะพี่น้อง เต็มหน้ากระดาษเลยค่ะ แล้วก็มีหลุดอยู่2งวดเนาะ โอ้ยล่มมาบัดเดียวพี่น้องนะคะ เต็มหน้ากระดาษ โอ้ยว่างกับบ่ได้ฮะนี่ เด่นบนเนาะค่ะชุดเด่นบนเด้อชุดนี้เฮ็ดมาหลุดไป2งวดแล้ว งวดที่แล้วเข้าเลข9อยู่ที่6279ที่นี่มันเต็มแอดเลยขัดออกมาใส่ใบนี่ แจ้งพี่น้องเด้อค่ะขัดออกมาใส่ใบนี่ แอดจะได้ทิ้งใบใหญ่นะคะสูตรเอาเรียบร้อยถูกต้องนะคะ วันนี้แอดก็จะเลยจะเอาใบนี้ออกเนาะค่ะ เอาพี่น้องแคปเอาเดินยาวมากได้เปลี่ยนกระดาษ3เทียแล้วเด้อนี่เทียที่3พี่น้อง สำหรับเด่นบนชุดนี้713มื้อนี้สิมาบอเนาะค่ะ วันนี้จะมาไหม เด่นบน ชุดที่2สูตรที่2งวดที่แล้วเข้าที่เลข9งวดนี้ได้867แคปเอา เนาะค่ะ เด่นบนเนาะค่ะพี่น้อง เด่นบนสูตรนี้งวดที่แล้วก็เข้าที่เลข7นะคะสูตรนี้ งวดนี้ได้367ค่ะพี่น้อง ชุดเด่นบน นะคะ สี่สูตรนี่เขาเด้อค่ะพี่น้องเดินยาวมากเลย เด่นบนสูตรนี้งวดที่แล้วเข้าที่เลข9วันนี้ได้461ที่นี่เด่นบน4สูตรนี้ แอดจะเลี่ยงให้เบิ่งว่า ชนไหมเนาะและก็ตัวไหน ชนแล้วจะมาไหมเนาะพี่น้องเอ้ย เนาะค่ะ เพราะว่าสูตรมันมีสูตรเริ่มต้นใหม่เนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องแคบเอา เนาะค่ะ โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ ความตายนี่แขนข้อถูกบาดยาง เขามาเว้ากินน้ำอยู่น้ำกันว่าหันออกไปยังได้ยังไปส้นเสาไฟ โอ้ยเนาะค่ะ เอาพี่น้องเอา แคปเอาวันนี้เด่นบนสูตรสี่สูตรนี่ชนกันอยู่ที่เลข7 3สูตรเลข6 3สูตร นะคะ7 3สูตร6 3สูตรรอง3เนาะค่ะ พี่น้องอย่าลืมเด้อค่ะ เอา โปรแกรมงานนี่ยาวถ่าอยู่จักสิไปยังใดพี่น้อง จักสิไปหม่องใดก่อนเนาะค่ะ อันเลข รถผู้ส้นต้นเสาไฟวังหันพี่น้อง เลขรถเล่า8996นี่ค่ะ แอดถอดได้มาได้แต่กุญแจเพราะว่ารถ หน่วยโรงพยาบาลกู้ชีพเพิ่นรับตัวไปรักษา แต่โทรแจ้งกลับมาเมื่อกี้ว่าเสียแล้วเนาะค่ะทะเบียนรถเล่านี่ค่ะอยู่ในมือแอดนี่ รถค่าเสาไฟอยู่ เนาะค่ะรถค่าเสาไฟอยู่ ก็เลย รถดีๆอยู่ได้พี่น้องคนเสียเนี่ยเนาะค่ะรถขี่ได้สภาพแอดก็ย่านรถเสียรถหายเนาะก็เลยเอากุญแจรถมาไว้ให้เล่า ต้องเอาไปยื่นให้ เจ้าหน้าที่หมู่บ้านไปเจอกันอยู่งานขาวดำก็เอาไปขึ้นให้เจ้าหน้าที่หมู่บ้านเพิ่นเนาะค่ะนี่ค่ะ เลขรถทะเบียนรถน่ะแอดเห็นแล้ว8996เนาะค่ะ8996พี่น้อง อ้ายเราเป็นผู้ชายเนาะค่ะลูกพี่ลูกน้องหรือว่าเป็นกับว่าเป็นพี่เป็นน้องดอกค่ะเกี่ยวกับว่าเป็นคนคุ้นเคยรู้จักกันนะคะรู้จักกันกับพี่ชายแอดนี่ล่ะกับผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะเพิ่นเคยเป็นบ่าวเคยเที่ยวเคยอยู่นำกันแต่สมัยตั้งแต่เพิ่นเป็นบ่าวนำกันพุ่นนะคะโอ้ยยังว่ามากินน้ำอยู่นี่ล่ะพี่น้องเนาะค่ะสูตรนี้เป็นสูตรเดียวกันนะค่ะพี่น้องเด่นบนตัวเดียวที่นี่มันหลุดงวดที่แล้วมันเข้าอยู่ที่เลขเก้าแอดก็เลยเอามาเพิ่มคงที่เป็น89เห็นป่ะค่ะนี่ค่ะ01เข้าเลข0อยู่แต่ว่า8บ่มีเก้านี่แอดก็เลยเพิ่มค่าคงที่สูตรเดียวกันแอดจะเอาทิ้งแล้วเนาะเพราะว่าเอาสูตรแล้วนะคะเด่นบนเดินยาวๆถูกต้องค่ะนี่ค่ะพี่น้องเด่นบนสูตรที่แล้วชน7กับ6สูตรนี้ชน8ที่สิจับคู่กันออกบ่งวดที่แล้วมันชนกันเนาะค่ะเอาว่ากันไปตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นชุดบนโอ้ยแต่นายอีหลีได้ค่ะแอดออกไปเห็นรถกับรถสภาพดีๆทุกอย่างเลยแต่เป็นหยังหอดวางเนาะพี่น้องเนาะหอดวางแต่นายคักเนาะค่ะโอ้ยแต่ผางนายพี่น้องอันนี้เด่นล่างเป็นชุดเด่นล่างงวดที่แล้วจับคู่เข้าเห็นป่ะค่ะแอดเลี่ยงไว้ท่างวดที่ชนกัน4 4 4นั่นเข่า4 4งวดที่ออก9 5กะตามนี้เลยพี่น้องเนาะค่ะงวดที่แล้ว6 2นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งเอาแคปเอาเนาะค่ะตัวมันหน่อยแคปแล้วก็ขยายเบิ่งเอาเนาะค่ะเด่นล่างสูตรนี้ก็เหลืออยู่สูตรหนึ่งมีชนน้ำเขาเจ้าบ่มีนะคะสูตรเที่ยวเขาเที่ยวหลุดอยู่เด่นล่างสูตรนี้จะเป็น03 08 02 01บ่หรือจะ52 51จังสี่ละเอาแคปเอาไว้เถอะเบิ่งเนาะค่ะเป็นชุดเด่นล่างเนาะเอาใส่ในคลิปเดียวเลยเนื่องจากว่าแอดเวลาบ่พอพี่น้องเนาะค่ะหลังเลือกตั้งแล้ววันที่11ก็จะลงโตดอกเขาทีเขาทางเนาะค่ะอันนี้จะเป็นชุดเด่นบนล่างเด้อที่นี่เด่นบนล่างมือนี่เพิ่นชน3ได้บ่นี่พี่น้องเบิ่งเอาเนาะค่ะชนที่3มือนั้นชน2มือนี้ชน3วังหันชนหยังวังหันชน7บ่ค่ะวังหันบ่ชนเนาะชุดเด่นชุดประกบวังหันเด่นล่างเมื่อกี้ชน7ลอง6มาเราก็จับใส่เลย37 36บ่ชน3เด้อนี่พี่น้องนะคะแอดมัก3แห้งมือนี่เนาะค่ะ3กับ8เนี่ย โอ้ เทิงไข่พี่น้อง มื้อแลงก็จะไปปราศรัยหมู่หนึ่งเด้อค่ะ เจอกันมื้อแลงเนาะค่ะ ที่หมู่หนึ่งเนาะค่ะ หลักสิบล่างไม่เข้าเนาะค่ะ หลักสิบล่างไม่เข้าหลุด มื้อนี้ได้ 8 2 4 พี่น้องสิมาบ่ หลักสิบล่างหลุดไปอยู่หลักหน่วยหมดเลย อันนี้ได้ 4 6 7 นะคะ ชนกันที่เลข 4 พี่น้อง ที่หลักสิบล่าง หลักสิบล่าง ชนเลข 4 อยู่สามสูตร แต่เป็นสูตรที่หลุดหมดแล้วนะคะ แต่เป็นสูตรที่หลุดหมดแล้ว ชนเลข 4 อยู่สามสูตร เลข 5 สองสูตร เลข 4 สามสูตรนะคะ เอาแคปเอาค่ะพี่น้อง ยากง่ายไปตามเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ คนเฮาอีหยังกะซ่าง บ่มีแนวเที่ยงแท้แน่นอน ตั้งที่นี่ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มีแค่นั้นพี่น้อง ซุมเฮานี่ก็สิไปคือกันล่ะค่ะ เพียงแต่รอเวลา ไผจะไปก่อนไปรุ่นแค่นั้นเนาะ สิ่งที่เฮาควรเฮ็ดไว้คือความดี อุ้ย เว้าคือเจ้าของดี อันนี้ว่าเอาเอง มันคนเฮาอายุมาฮอดปานนี้ มันมีทั้งดีและไม่ดีล่ะค่ะพี่น้องนะคะ กะเฮาในเมื่อเฮารู้เฮาเห็นแล้วว่าสิ่งใดดี สิ่งใดบ่ดี เฮาก็แก้ไขเอาตามท้องเรื่องล่ะค่ะ อันนี้เด่นบนล่างยังเดินทั้งสองสูตรนะคะ แต่ยังไม่หลุดสูตร ไปไผไปมันเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ โอ้ย ลมแฮงฟ้าวเนาะพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แอดฟัน 3 เนาะค่ะ ฟันไว้ที่ 3 เม็ดเดียว ทั้งบนทั้งล่างล่ะค่ะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ